คุณชนทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณชนทำอะไรครับ
เจ้ากินขนมปัง
อืม
เออกรรไกร โอ้ กรรไกรอยู่นี่นะ
ครับ คุณชอนจะใช้กรรไกรตัดอะไรเอ่ย
ตัดขนมปัง
อืม ชอนวัยสี่ขวบนะครับ ตอนนี้ ใช้กรรไกรตัดขนมปัง
อุ้ยอยากกินแล้วเนี่ย โอเค
อืม ให้เป็นสองส่วน
ต่อไป
แล้วก็แบ่งอีกสองส่วน อ่า เพื่อที่จะทำอะไรครับเนี่ย
ใส่นี่ไง ใส่ซอสอะไร ซอสอะไรก็ไม่รู้ โอเค อร่อยแน่นอน รับรองว่าอร่อย
อันนั้นเรียกว่า
ขนมปัง
ช็อกโกแลต
ใช่หรอแม่
ครับ เว้ย คุณชอน <laughs> เป็นบเลียอะไรล่ะคุณชอน ช็อกโกแลตก็จะหมดแล้วนะ
ใช่ เพราะหนูราดไปหมด
อ๋อ นี่ช็อกโกแลตราด บีบเป็นจุดๆ น่ากินจังเลย อ๋อ ตัดขนมปังเพื่อที่จะ เอาช็อกโกแลตราดแล้วก็กินใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ตั้งไว้นะ ช็อกโกแลตจะได้ไหลลงมาแล้วก็จะได้บีบง่าย แล้วก็ประกบคู่ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็
งำ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อือหือ